นี่ น่าทานมากเลย ของร้าน ครัวปลาใหญ่ ในเมืองพิจิตรค่ะ ใครได้มาก็มาสนับสนุนได้เลยนะคะ
อร่อยอร่อย
ค่ะ อร่อยทุกอย่าง คณะของเราค่ะ กลุ่มสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะเนี่ย
อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์นะคะค่ะ นี่ bye bye หน่อย นี่เรามาทักทายกันแต่เช้าที่นี่ ถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ เตรียมตัวค่ะ ตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปเป็นการทักทายครั้งแรกในการที่เราจะเดินทางไปถึงเป้าหมาย
ชุมนุมทั่วประเทศค่ะ
โอเคค่ะ มื้อเที่ยงค่ะ กองทัพเดินด้วยท้อง เราจะแวะทานอาหารด้วยกันนะคะ
ค่ะงั้นแค่นี้นะคะค่ะสวัสดี
เดี๋ยวตัก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ซดน้ำ ก็เห็นแล้วเรียก ทานอาหารที่ครัวปลาใหญ่ เมือง โพประทับช้างนะคะ ร้านอาหาร ตรงนี้เราก็แวะมาทานอาหารเป็นมื้อเที่ยง
ยังเหลือปลาฉู่ฉี่เอ้ยเหลือปลาเนื้อ ฉี่ปลาเนื้อ
ต้มยำ
อันนี้แก้วพี่ต๊อดใช่ไหมเนี่ย
ปลากดขังใช่ค่ะ ชิ้นโตมาก ขังต้มยำปลากดขังแซ่บเวอร์ แกจะผ่านหน้าตัวเองอยู่ด้วย
ลงว่า
อารมณ์ดีที่สุด
รู้เลย
แซ่บนะอร่อย
นี่นะปลานี
น้ำเสียงงงมาก
พัดลมเนาะ เท่าไหร่แล้วเรา
น้ำจิ้มเขา ใสๆนะ เอาเลย1 2 3
จานใหญ่ๆนี้
มาค่ะ วันนี้รายการปลา
ตักยัง
ได้แล้วค่ะ อย่างละสองไหม ถ้าคุยกันเรื่อง2882
ปลาเนื้ออ่อนฉู่ฉี่ นี่ น่าทานมากเลย ของร้าน ครัวปลาใหญ่ ในเมืองพิจิตรค่ะ
แค่โต๊ะ
เนี่ย
อร่อยไหม
เรามันอยู่ไกล พวกเราคณะสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
มาอย่างนี้ทำไมไม่ถูกระเบียบไม่ใช่วันนี้ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ
คุณโยมพี่จ๋าอนุญาตให้ใส่รองเท้าได้เลยอธิษฐานเนาะ
วัดพระศรีรัตน มหาธาตุในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เบื้องต้น ระลึกนึกถึงองค์หลวงพ่อพุทธชินราชอธิษฐานปักพระป่า
เดี๋ยวเราก็จะมาร่วมกราบสักการะขอพรพระก่อนที่จะเดินทางไปยังจังหวัด
จากคุณโยมจ๋า แล้วก็ เทศธิดาขอให้ปักแล้ว
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ค่ะ
มารับ
ค่ะ
เราแ
ของที่ระลึกด้วยนะ
ระหว่าง
วะ
ลูกนะ
แวะสักการะ
มา
สัก
สิ่ง
รับหลวงพ่อ
การะ
ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองพิษณุโลก
พุทธชินราชด้วยนะ
โอ
ค่ะ
ลูกนะ
เคค่ะ
ขึ้นไปนะลูกนะมาจากไหนกันโยม ลำพูน สาธุจากเหนือเลยนะคุณโยมเข้ามาได้เลยไม่ต้องถอดรองเท้านะอายุวันโนสุขังพระลัง เชื่อจิตตังจิตตังวินังธรรมะ อ้าวพ่อหนุ่มน้อยมาจากไหนลูก ฉะเชิงเทรานะ อาจารย์ดูชอบดีอธิษฐาน ขอให้มั่งขอให้มีขอให้ดีขอให้สุขนะ ยิ่งขึ้นไปนะลูก
ก็เข้ามากราบสักการะขอพรพระพุทธชินราชเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้ามากราบสักการะพระพุทธชินราชวัดพระศรี รัตนมหาธาตุในจังหวัดพิษณุโลกเรียบร้อยแล้ว ศูนย์จำหน่ายของฝากสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นบ้านนะคะ
เนี่ยพี่แดงเต็มเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อาคาร อะไรนะคะ
วัดใหญ่
อาคารร้านค้าวัดใหญ่หน้าวัด
ร้านค้าวัดใหญ่
พระศรี
วัดพระศรี
พระศรีรัตนมหาธาตุ
รัตนมหาธาตุ
โอเคหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะนี่เป็นร้านของฝากนี่ตอนนี้เราก็กำลังเลือกหาของฝากกันนะคะนี่เยอะมากเลยเพื่อนๆใครได้มาก็มาสนับสนุนได้เลยนะคะ
ของเยอะแยะมากมายเลือกไม่ถูกเลย
อร่อยอร่อย
ค่ะ อร่อยทุกอย่างเพราะเราชิมมา
ไม่โดนขายป่ะ
มันโฆษณาในเฟซบุ๊กอะ
ของฝาก
จากวัดใหญ่
จากวัดใหญ่หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในจังหวัดพิษณุโลกนะของพี่แก้วจัดให้นะคะท่านผอ.รอรับนะคะ อืม